นิดนึงก่อนแล้วกันนะแต่ผมขออนุญาตเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนานๆกลับมาไลฟ์ทีกันใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage นะคาออนไลน์ นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มีไหมเอ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะมีคนเข้ามาหรือยังเอ่ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ผมขออนุญาตเช็คเสียงเช็ค sound เช็คอะไรต่างๆดูว่ามันขึ้นไหมเอ่ย นะ สัญญาณเป็นยังไงบ้าง สัญญาณเป็นยังไงบ้างโอเคมานะครับก็เดี๋ยวไลฟ์เสร็จปุ๊บก็ วนกลับไปวันนี้อยู่กับคันนี้ครับ LEAPMOTOR C10 ครับตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเรียกว่ารุ่นสไตล์นะครับผมพามาอย่างนี้แล้วกัน นะครับตัวนี้ก็คือตัวรุ่นสไตล์จะมีออปชันอะไรต่างๆที่ตัดลดลงไป นะครับมีตัดลงไปแล้วก็มีการปรับราคาลงมาอีก 120,000 บาททำให้ราคาของเจ้าตัว C10 เนี่ยนะครับไม่ถึงล้าน นะครับอยู่ที่ 978,000 บาทนะครับ978นะสำหรับตัวนี้นะครับสิ่งที่จะแตกต่างกันไปนะภายนอกนี่แทบจะไม่เห็นอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะก็คือเรียกได้ว่าน้อยมากนะการดีไซน์การออกแบบต่างๆนะครับด้านหน้ายังเหมือนเดิมอยู่สเปคเครื่องยนต์มอเตอร์ช่วงล่างไม่มีการปรับ นะครับดูดีไซน์กันเรากลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะตัวกลุ่มของ LEAPMOTOR นะครับตัวแบรนด์ LEAPMOTOR เนี่ยเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับจะอยู่ในกลุ่มของ Stellantis นะครับจะมีแบรนด์หลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Fiat Peugeot Opel Ram Vauxhall อะไรต่างๆอีกประมาณ10กว่าแบรนด์ LEAPMOTOR ก็จะอยู่หนึ่งในนั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ เข้ามาดูดีกว่านี่ก็คือโลโก้ของตัว LEAPMOTOR นะครับตัว LP นะครับ ไฟหน้านะครับนี่นะครับตรงนี้เป็น Daytime แล้วก็ไฟหน้าแบบ LED projector ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องตรงนี้นะครับเราจะเห็นรูไปเป็นในเรื่องของอากาศพลศาสตร์เขาต่างๆนะครับแล้วก็มีกริลระบายความร้อนด้วยนะครับตรงนี้ก็ จะเปิดแบบอัตโนมัตินะครับเปิดปิดได้ นะครับถัดมานะสิ่งที่จะแตกต่างไปจุดแรกก็คือในเรื่องของล้อ นะครับล้อจะเป็นขนาดที่เล็กลง นะครับตัวนี้ใช้ยางขนาด 235 55 R18 นะครับ235 55 R18 นะครับภายในยังเป็นวัสดุซับเสียง นะครับตรงนี้นะคล้ายๆกำมะหยี่ นะครับจะช่วยในเรื่องของการซับเสียงเข้าไปในภายในห้องโดยสารนะครับ LEAPMOTOR อยู่ตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องให้นะครับมี roof rack ให้นะครับแต่งคล้ายๆแบบออกเป็นแบบเกือบ two-tone นะแต่ไม่ใช่เชิง two-tone ก็คือเขาจะใช้สีกรอบต่างๆเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสี piano black เนี่ยเส้นสายต่างๆตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือจุดที่แตกต่างจากตัวเดิมเนี่ยก็คือตัวนี้จะเหมือนกันแต่จุดที่แตกต่างจุดแรกที่ให้เห็นก็คือล้อแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกบางอย่าง มอเตอร์แบตเตอรี่เท่าเดิม ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 530 กิโลเมตรตามโหมด NEDC นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ 30-80 เนี่ย 30 นาทีนะครับตัวนี้นะแบตเตอรี่ขนาด 69.9 กิโลวัตต์นะครับล้อหลังเช่นเดียวกันนะยางขนาดเดียวกันแล้วข้างในเนี่ยก็เป็นวัสดุซับเสียงนะครับอันนี้ก็เป็นช่องชาร์จทั้ง AC แล้วก็ DC นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนไปนะ อีกอันหนึ่งนะจุดแรกก็ล้อแล้วนะหลักๆนะสิ่งหลักๆด้านหลังนะครับหลายคนอาจจะมาเปิดอยู่ตรงนี้ นะไม่ได้นะไม่มีอะไรเขาจะมาซ่อนอยู่นะครับตัวของ LEAPMOTOR ตัวนี้นะ ฝาท้าย 120,000ที่จะหายไปก็คือ ตัวนี้ฝาท้ายไม่เป็นไฟฟ้าใช้เป็นระบบ manual นะครับใช้เป็นระบบ manual เปิดฝาท้ายออกมานะครับแต่ว่าไฟส่องป้ายทะเบียนไฟอะไรต่างๆภายในห้องโดยสารก็ยังมีให้อยู่เหมือนเดิม นะครับมีไฟ อยู่ในห้องโดยสารในเก๋งนะครับวัสดุต่างๆโอเคเลยนะมีซับวูเฟอร์อยู่ข้างหลังอีกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ของที่จะได้จะมีตัว Emergency Charge นะครับที่เข้ามาให้เป็นชุด kit นะครับปะยางเป็นชุด kit นะครับตรงนี้นะนี่นะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มี hook อยู่ต่างๆข้างหลังอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหลุมวางของเข้าไป นะ อันนี้เราก็มีม่านบังสายตาเข้ามาให้ นะครับตรงนี้ก็เก็บงานก็เวลาปิดแน่นอนครับพอไม่ใช่ไฟฟ้า นะครับก็เป็นมือ ถามว่าหนักไหมไม่หนักนะไม่หนัก นะครับ นี่นะครับมีโช้คช่วยอยู่แล้วนะมันเลยให้ไม่หนักมากนะตรงนี้ นะครับส่วนสิ่งที่จะหายไป อีก ก็คือภายใน ถ้าเกิดคนเน้นใช้งานในราคารถไม่ถึงล้านตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์วิ่งชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไกลกว่า500กิโลนะครับการเข้ารถครับนี่ ปึ๊บ นะแล้วก็กุญแจรถเขาจะมีเป็นแบบที่เป็น NFC ด้วยนี่ ผมให้ดูกันนิดนึง นะครับเป็นแบบ NFC ไว้สำหรับเปิดปิดตรงนี้ นะครับ เขาก็จะมีแปะรถเข้ารถได้อยู่นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะตรงนี้ นี่ก็จะเป็น NFC นะครับ เข้ามานะครับ วัสดุตรงนี้ก็ เป็นคล้ายๆกับ soft touch จะทำมาเหมือนกับ หนังแต่ไม่ใช่นะ เป็นสังเคราะห์ขึ้นมา เบาะนะครับ สิ่งที่หายไปคือเบาะ ปรับ ความร้อนความเย็น นะครับ ปรับความร้อนความเย็นที่ ตัวเดิมจะมีให้นะครับ ตัวเดิมจะมีให้ตัวนี้ปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นไม่ได้ นะครับ แล้วก็มีพัดลมในตัวตัวนี้จะไม่มี นะครับเข้ามาแอร์ติดอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่หายไปก็คือในเรื่องของตัวไฟ ambient อยู่ตรงโชว์รูม ในกรุงเทพนะครับ มีตรงรัชโยธินนะครับ ฝั่งตรงข้ามตึกช้างพูดง่ายๆนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามตึกช้าง นะครับ ตัวนู้นจะเป็นตัวท็อปจะมีไฟ ambient light นี่ให้ดูในทางนู้นเขาเปิดรถอยู่ นะวัสดุจะไม่เหมือนกัน นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปพูดง่ายๆแล้วก็จะมีไฟ ambient light คันนี้ไม่มี คันนี้จะไม่มีไฟ ambient light แล้วก็ไฟวิ่งวิ่งตัวนี้จะหายไปซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ Panoramic Glass Roof ใช่ Glass Roof ครับ Panoramic Glass Roof เพราะว่ามีม่าน นะครับ มีม่านนะมีม่านตัวนี้มีม่าน นะครับ กระจกไม่ได้ปรับแสงออโต้นะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้ปรับมือเอา นะมีคำถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะในระหว่างที่รีวิวอยู่นะครับ มีไฟแต่งหน้าให้เหมือนเดิม0 ถึง 100ได้ประมาณกี่วินาที เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะ เขาเคลมไว้ให้เท่าไหร่0 ถึง 100กี่วิ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง พอดีเอกสารอยู่ในมือพอดี นะครับ หาก่อนนะ หาก่อนนะ เพราะนานๆไลฟ์ทีหนึ่ง นะครับ มีไหมเอ่ย0 ถึง 100 7.5 ครับ0 ถึง 100 7.5 ครับ แล้วก็ ระยะทางขับเคลื่อนตาม NEDC เขาเคลมไว้ในเอกสารเนี่ยคือ 477 นะครับ 477 นะ แล้วก็จอทัชสกรีนอะไรต่างๆ มีเหมือนกันหมดนะครับ มี Wireless Charger ให้ตรงนี้ นะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้ 2 จุดนะครับ นี่อ่ะผมเปิดม่านให้ดูแล้วกัน เป็นแบบ One Touch นะ แบบ One Touch นะ มี ม่านหลังคาให้ ครึ่ง หลายเจ้าที่ทำมาเป็นแบบ glass roof แล้วผมบอกเลยว่าแม้แต่เทสลาเองนะ มันสู้แดดเมืองไทยไม่ได้ สู้แดดเมืองไทยไม่ได้เนี่ย one touch ง่ายๆ นะครับ มีม่านให้นะ ตัวนี้ไฟส่องสว่างเราก็สามารถที่จะกำหนดต่างๆได้ นะครับ เกียร์อยู่ขวามือนะ เกียร์อยู่ขวามือ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวกับที่ปัดน้ำฝนนะเนี่ย นะครับจออะไรต่างๆเราก็สามารถมาลองได้ประตูหน้าต่างนะครับการปรับ ประตูนี่ เห็นไหมทัชจากหน้าจอก็ได้นะ แล้วเราก็เอาขึ้น เนี่ย มือหนึ่งผมต้องจับกล้องนะตัวนี้อ่ะผม ข้างหลังก็ได้ต้องบานนู้นนะต้องพลิกฝั่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพลิกฝั่งก่อน อ๋อ นี่มันต้องมากดนี่ผมนึกว่าหมุนได้นะนี่อ่ะใกล้ๆยังไงก็เอื้อม เปิดได้ผมก็ถือว่ามันโอเคนะเนี่ย นะแล้วก็การเก็บเสียงผมบอกเลยว่า ดีมาก ดีมากพอปิดกระจกปุ๊บเสียงในห้องโดยสารนี่เงียบเลย นะครับตรงนี้ ทางด้านคนขับปิดกระจกให้หมดปิดกระจกให้หมดปิดสนิทนี่ ปิดสนิทขึ้นมาเปิดสุดระบายอากาศนะอ๋อ เขาก็มีอะไรแบบ ให้เล่นเยอะนะแล้วก็ตั้งตำแหน่งรถ การชาร์จดู regen หน่อยชาร์จ ต่างๆก็สามารถกำหนดได้การขับขี่มีโหมด One Pedal นะตั้งได้ Eco Sport Eco Sport Comfort Custom นะครับ Auto Brake Hold HDC ก็คือพูดง่ายๆว่าตัดฟีเจอร์ ไม่ใช่ฟีเจอร์ด้วยตัดออปชัน เพราะว่าระบบ ADAS เขายังอยู่เต็ม ระบบ ADAS ยังอยู่ครบ นะครับเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการมี lane keeping พร้อมดึงกลับให้อะไรให้ มีให้หมดเพียงแต่ว่าวัสดุตัวนี้เป็นหนังสังเคราะห์ไม่ใช่หนังแท้ นะครับตัวที่เป็นตัวนู้นเป็นหนังแท้แล้วก็ feeling มันจะนิ่มกว่า นะอันนี้อาจจะออกแข็งหน่อยแต่ว่ามันก็ถ้าใช้งานนะผมก็ถือว่าตัวเริ่มต้นไม่ถึงล้านเนี่ย 900,000 กว่าบาทเนี่ย นะครับจริงๆมันก็คือตัวกลางเขาเอาตัวกลางเข้ามาแล้วตอนแรกยังไม่มี นะครับตัวนี้ก็คือตัวกลางระบบเครื่องเสียงต่างๆแล้วก็มี ช่วยอะไรต่างๆจอแสดงผลระบบนะเบาะ ก็สามารถที่จะปรับได้ตัวนี้การปรับเอนนอนอะไรต่างๆยังได้เหมือนเดิมอยู่ นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะ Memory ได้ด้วยนะ Memory Seat ได้แล้วก็ตัวนี้เบาะอีกอันนึงก็คือปรับเอนนอนอ่ะผมทำให้ดูแล้วกันไหนๆก็เข้ามาแล้ว นะครับ เป็นแบบกดทีเดียวเนี่ยแล้วเขาก็ออโต้ให้หมดเลยแต่ว่าเราจะต้องถอดหัวหมอนออกก่อน นะหลักๆผมทำให้ดูแล้วกัน นะ คือวัสดุก็ไม่ได้น่าเกลียด นะครับก็ยังอยู่ในมีความเป็นพรีเมียมอยู่ นะ ผมก็ต้องดึงหมอนออกปุ๊บ ปรับเอนนอนได้มันก็จะมีโหมดปรับต่างๆนะครับ เมื่อกี้เบาะอยู่ตรงนี้นะ มันก็เป็นจุดขายอันหนึ่งของรถในกลุ่มนี้นะครับก็คือเป็นพูดง่ายเหมือน nap mode อะนะครับโหมดงีบโหมดอะไรอย่างนี้พักผ่อนระหว่างรอที่จะชาร์จนะครับ นี่ นะครับมันก็ยังสามารถที่จะเอาหัวหมอนออกแล้วเนี่ย ปรับเอนนอนได้นะครับนอนยาวได้เลยนะครับ แล้วไหนๆก็มาแล้วก็ ดูไปตรงนี้นะมี power outlet นะครับอยู่ 1 จุดมี USB A USB C นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ด้านหลัง นะ ด้านหลังผมเข้าผมปรับไฟฟ้าแป๊บหนึ่ง เบลต์นะครับเท่าที่เห็นเบลต์ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะ ตรงนี้ นี่ นะแฟลตเรียบเลยนะแถว2นะครับพื้นเรียบ นะแล้วก็มีช่อง USB A USB C อยู่ มีช่องแอร์ ด้านหลังนะครับก็ปรับทิศทางได้ นะครับแล้วก็ที่วางแก้วนะเบาะก็สามารถพับได้นะแถว2นะครับพับเก็บเข้ามาเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะครับก็อยู่ตรงหัวหมอน 60-40 นะ 60-40 แล้วก็ช่องตรงกลางนะครับ เท้าแขนไม่มีที่วางแก้วนะไม่มีที่วางแก้ว นะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิม นะครับไม่มีอะไรที่แตกต่างกันก็คือพูดง่ายๆว่า ลดสเปคของออปชันบางอย่างแต่ว่าฟีเจอร์ ในเรื่องของความปลอดภัยเขายังจัดหนักจัดเต็มอยู่เขายังเหมือนเดิมอยู่ระบบ ADAS เขายังมามีให้อยู่ นะครับระยะทางวิ่ง ก็ได้เท่าเดิมนะเท่าเดิมที่เขาเคลมเอาไว้อยู่ประมาณ400ตาม โหมด การทดสอบ NEDC นะครับแล้วมีกล้องจับ detect คนขับด้วยนะ เปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นแท้งเก็บของ trunk ไม่ใช่แท้ง trunk นะครับก็มีโช้คฝาด้านหน้า ก็ยังสามารถที่จะวางของได้อะไรได้อีกเล็กน้อยนะครับมีน้ำยาเช็ดกระจกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถ ดึงออกได้นะเนี่ย นะผมก็ซนเนี่ยเขาก็เก็บงานดีอยู่นะแล้วก็ล็อกนะ ล็อกไว้อยู่ได้นะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะ ของตัว LEAPMOTOR C10 Style นะครับก็ มีอยู่2สีนะสีขาวกับสีดำ นะสีขาวกับสีดำ2สี นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโหมดอะไรต่างๆ ให้เล่นกันเยอะ แล้วก็ไฟหน้าจอก็เตือนหมดว่าฝาข้างหน้าเปิดอยู่อะไรต่างๆนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรละมี Navigator มาให้อะไรพวกนี้ให้ ก็โอเคนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ราคานี้ก็ถือว่า ลงมาอีก120,000นะครับ อยู่ที่ 978,000 บาทนะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งจะเอาเข้ามาเสียดายว่าไม่ทันงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้นะเป็น LEAPMOTOR C10 Style นะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นแบบDiscovery Stallion Supercar Tuning นะช่วงล่าง นะครับ ก็มีคนมาจูนให้อะไรให้จูนเนี่ยเป็นแบบซุปเปอร์คาร์มาจูนให้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันเนี่ย ดีไซน์อะไรต่างๆ ก็ดีนะ มี fog lamp ข้างล่างอีกนะเนี่ย มีไฟ fog lamp อยู่ข้างล่างอีก นะครับ ตรงนี้ ก็เรียกได้ว่ามาครบนะในราคาที่ผมถือว่า ลงไปอีกล้านไม่ใช่ล้าน2 120,000นี่ 978 เนี่ยต่ำล้านเป็นรถในกลุ่ม CSUV ไฟฟ้านะครับ ที่น่าสนใจทีเดียวนะ ใครสนใจก็แวะมาชมกันได้นะ ตรงนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมรัชโยธิน นะครับ ฝั่งตรงข้ามตึกช้าง นะครับ ไปกับรถ ตรงแถว S-Back อะนะ ออกเลี้ยวออกมาจากทางรัชดาปุ๊บ นะครับเลี้ยวซ้ายออกมาจากรัชดาปุ๊บก็กลับรถเลย นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมาจากทางวิภาวดีนะผ่านตรงสี่แยกเมเจอร์เนี่ยนะครับเลี้ยวขวาแล้วก็กลับรถเข้ามาแต่ถ้าเกิดมาจากทางเซ็นทรัลนะครับเลยมานิดนึงนะครับก่อนถึงแยกนะตรงสถานีนี่เลยนี่ ตรงสถานีพหลโยธิน 24 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโชว์รูมของเขาอีกแห่งหนึ่งนะ ของทาง LEAPMOTOR เขานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ก็คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว LEAPMOTOR C10 นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ